Introducing first, from the blue corner, at twenty-three years of age with a fight record of thirty-three fights and twenty-one
หนุ่ม จากไอร์แลนด์เหนือครับเชื้อสายจอร์แดน
twelve losses คนนี้นะครับ จากไอร์แลนด์เหนือ สู้ไม่เคยถอย อาวุธหนักแน่น Representing Northern Ireland, Ahmed Hussein.
อาเมดฮุสเซนครับจากร้อยกิโลกรัมลดลงมาเหลือหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
และสำหรับนักชกในมุมแดงนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครั้งชนะมา หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง แพ้มา สามสิบเจ็ด ครั้ง In the red corner with a fight record of one hundred forty-nine fights, one hundred twelve wins and thirty-seven losses. คนนี้ศอกอันตรายสุดๆเลยนะครับผม โคตรมวยจอมแกร่งจากศรีสะเกษประเทศไทย แรมโบ้เพชรปอตอ
ยอดฝีมือจากศรีสะเกษครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยสองรุ่นครับแรมโบ้เพชรปตอ
ร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรเท่ากันครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมเท่ากันครับยี่สิบแปดกับยี่สิบสามแรมโบ้อาวุโสกว่าห้าปีแต่ประสบการณ์น่ะ แรมโบ้นี่เหนือกว่าบานครับ แต่ต้องระวังครับอย่าประมาทครับนวมเล็กๆแบบนี้ครับ พลาดมาแล้วหลายคนครับ
โอ้โหเงื้อมาแต่ไกลเลยครับอาเมดฮุสเซน อาจารย์พิจิตรยังไงครับ
อ๋อไม่เอา <laughs> กลางมือไม่ได้ครับ
เตือนเสียงดังฟังชัดครับได้ยินกันทั้งเวทีครับ
ยิ้มเขินๆครับแรมโบ้ครับ ชื่อแรมโบ้ก็จริงแต่เป็นมวยฝีมือนะครับ
โอ้ขวายังไม่โดนครับอาเมดฮุสเซนครับโอ้เจอแข้งซ้ายเข่าซ้าย ความเก่าประสบการณ์ที่อยู่ที่แรมโบ้แน่นอนครับ
สับล่างครับแรมโบ้ โอ้อาเมดนี่ก็น่าชื่นชมครับจากคนตุ้ยนุ้ยเจ้าเนื้อครับ ลดน้ำหนักได้ก็โอ้ย
โอ้ยมีย่อเล็กๆครับ
โดนขวาของแรมโบ้ไปครับ โอ้จังหวะดีกว่าครับแรมโบ้
ฮุกซ้ายลำตัวดีครับ มีฟันศอกครับแรมโบ้
โอ้ศอกแกนี่อันตรายจริงๆครับแรมโบ้ครับ น่าจะถีบ ไม่โดนครับเตะโอ้อาเมด คิดหนักเลยครับ
โอ้โยนเข่าขวาเต็มๆครับเกี่ยวไว้ต่อยลำตัวโหแต่ว่าไม่ถึงครับ เหมือนยังขาดขาดเกินเกินครับอาเมดฮุสเซน จังหวะยังไม่ดีพอครับ
สับล่างครับแรมโบ้อาเมดสับคืน สับไป เอาแรมโบ้ก็สับมาบ้างครับอ่ะคนละที อ่ะชักจะได้กำไรแล้วครับแรมโบ้โอ้มีศอกอีก โอ้ชักเหมือนจะช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับอาเมดฮุเซน
ส่วนแรมโบ้นี่ก็จับจังหวะได้เลยนะครับรู้จังหวะตัวเองแล้ว จังหวะรุกรับนี่แหละครับเข้ามาป้ายหน้ากอดผลักออกไป หัวขวาครับเต็มๆ
อืมจะ Superman punch ไม่โดนครับอาเมด โอ้แรมโบ้นี่ต่อยแบบสบายๆเลยครับพอเริ่มจับจังหวะได้แล้วรู้แล้วครับ โอ้อาเมดดูยังต้องจูนเครื่องอีกพอสมควรเลยครับ ต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวอีกทีนึงโอ้จะเสียบเข่าแรมโบ้ไม่ดึงครับ
หมดยกแรกครับ ก็ถือว่าระทึกเลยครับคู่นี้ โดนแล้วก็มีอาการวูบวาบเล็กน้อยนะครับอาเมดฮุเซนครับ
นี่ครับโดนขวาเต็มๆครับ ย่อเลยครับ <laughs> หน้าสะบัดนะครับ แม่นกว่าครับแรมโบ้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อยกสองครับอาเมดจะแก้เกมอย่างไรครับ
ขยับมาเจอแข้งขวาดีครับโอ้โหแรมโบ้เปิดได้ดีเลย ต่อยฮุกซ้ายลำตัว
โอ
โอ้จะดึงศอกก้ลับครับ
อ้าวโดนเหมือนกันนะครับแรมโบ้ อ้าวมีงัดศอก อาอย่าประมาทนะครับแรมโบ้ครับโดนได้เหมือนกันครับ
โอ้แกก็สู้ตายจริงๆครับอาเมดฮุเซน ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยครับ หัวพับนอกอีก
หวดอีกทีนึง
โอ้แกก็สะบัดดีจริงๆครับอาเมดฮุเซน
โอ้สู้กับแรมโบ้นี่ไม่ใช่งานง่ายนะครับอาเมดครับชั่วโมงนั้นนี่กำลังสดมากเลยครับแรมโบ้ โอ
โอ้ดึงศอกกลับโชว์เลยครับ
้ยไม่ โอ้ต่อยนิดดึงนิดเดียวเองครับแรมโบ้
โอ้โหต่อยขวาดีครับ แหมจังหวะนี่ดูเหมือนว่าแรมโบ้นี่จะทำได้ดีกว่า จังหวะการรุกครับการออกหมัดการเตะ
ดูจะเร็วกว่านิดนึงครับจับจังหวะได้ก่อนนะครับ จิ้มลำตัวอีก
โอ้อาการไม่ค่อยดีเลยครับอาเมดฮุเซน
โอ้ย ยังไงครับอาเมด แข้งขวามาอีก
แต่สีข้างด้านซ้ายนี่ดูเหมือนว่าจะมีรอยไหม้เลยนะครับเจอแข้งขวาแรมโบ้ครับ
หมัดยังคร่อมอยู่ครับอาเมดครับ
โอ้แกก็กล้ายืนโยกหลบนะครับแรมโบ้
ก็เชื่อมั่นในสายตาตัวเองครับ ฟันอีกไม่โดดจิ้มลำตัวหมัดหนึ่งสองครับ เสียบเข่าลอยครับ โอ้ย เหมือนจะเป็น one way ticket เลยละครับตอนนี้ โอ้โหยังเป็นแรมโบ้ครับที่ดูจังหวะดีกว่าครับ โอ้อาเมดต่อยไปคิดไปเลยจะเอายังไงดีครับเตะหลุดอีกแล้ว
โอ้ตามเข้าไปชาร์จซ้ำเลยครับอยู่กับมุมครับ หวดล่างกระโดดเข่าลอย โอ้ตอนนี้ครับแล้วแต่จะเสกสรรแล้วแต่จะตั้งใจแล้วแต่จะนึกเลยละครับแรมโบ้ครับ
โอ้อาเมดก็บอกส่งมาที่ผมครับผมรับทุกอย่างครับ
หวดครับแข้งขวา
โอ้เป็น โอ้ทำตัวเป็นพ่อบุญรับเลยครับอาเมดฮุเซน โอ้ยหมดยกซะก่อนนะครับ
โอ้ใต้ตานี่ก็มีเหมือนรอยเม็ดประยมมาเล็กๆแล้วครับ
โอ้แต่ต้องยอมรับครับเรื่องความใจสู้ของอาเมดฮุเซนครับ ดูภาพช้าครับ หวดขวาไปครับแรมโบ้ขวาเนี่ยครับ ก็มีโดนบ้างครับแรมโบ้ครับแต่แม่มันโดนปลายปลายหมัดจิ้มขวาครับพุงกระเพื่อมเลยครับ
ตามด้วยเข่าอีกครับโอ้โหอัดไปเต็มๆลูกนี้ศอกขวาโอ้โหคอแทบหักครับ
อ่ายกที่สามครับยกสุดท้ายอาเมดจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ต้องแบบนี้อ้าว
เอา
โอ้ยไปไล่ฟันศอกทะเลอร์ทะล่าครับ
โอ้โหกำลังสาวอยู่ดีๆเจอศอกสวนเลยครับศอกจากศรีสะเกษครับ โอ้ยจะโดนเข่าลอยครับแรมโบ้ไม่โดน
โหมาเป็นหนุมานข้ามสมุทรเลยครับ มองถึงน็อกแล้วนะครับแรมโบ้ครับ ตามเข้าไปแหมจะอัดเข่าครับยังไม่ได้
เอาครับอย่างน้อยก็ได้ไปหนึ่งนับแล้วครับแรมโบ้
โอ้แตกด้วยครับอืมอาเมดฮุเซน
โอ้ แม่โดนศอกเข้าไปครับ เอาโดนอีกแล้ว โอ้ยังไงครับเสียบเข่า แม่ไม่ให้เกี่ยวเชือกครับแม่เฮ้ยเฮ้ยเลยครับแม่อาจารย์ <laughs> พิจิตร
ใส่ขวาครับ โอ้แต่ใจสู้จริงๆครับอาเมดฮุเซน อ่ะเลยครึ่งยกครับ แม่ตอนนี้เห็นหมดแล้วละครับอาวุธของอาเมดฮุเซนครับแรมโบ้ รู้แล้วครับจะออกทางไหนออกยังไง เกี่ยวไว้ครับคืนด้วยแข้งขวา
โอ้เลือกเลยครับแรมโบ้ครับ แม่พยายามจะสับศอกยังไม่โดนครับ
ถอดหัวหนีเลยครับเอาเวียงหมัดกลับหลังก็ไม่โดน แม่น่าจะเพลาแล้วละครับแรมโบ้
อ่าก็น่าส่วนอาเมดนี่ก็น่าจะประคองตัวให้อยู่ครับ โอ้โหดูถอยกรูดครับ แม่ได้แผลแตกของฝากจากศรีสะเกษมาด้วยครับอาเมดฮุเซน ถีบเอาไว้ครับแรมโบ้ โอ้จากโอ้
โอ้โห กล้องกล้องกล้อง
ยแม่
โอ้โหนักมวยไม่ห่วงเลยครับห่วงกล้องนี่แหละครับ
<laughs> โอ้ทีมนักมวยกระเด็นไปโดนกล้องเลยครับ ดีว่าช่างภาพยังมือไหวครับ
ตามเข้าไปครับ ถีบซ้ายยันไว้ก็รักษาระยะห่างเลยครับแรมโบ้ ไปขวาอัดเข้าไป
โอ้ยแม่กองต้องดึงตัวหลบเลย
รู้เลยครับแหมรู้เทคนิคแล้ว ถีบขวาครับโอ้กระเด็นออกไปอีก
โอ้แต่ก็ต้องชื่นชมอาเมดฮุเซนนะครับ โอ้ยังประคองตัวจนครบยกนะครับ โอ้ต้องให้แพทย์ดูก่อนครับ ไหวไหมครับ ไม่ไหวครับ โอ
โอ้แผ้ลมันใกล้ตาครับ
แผล อันตรายครับ นี่ครับ
โอ้โหกำลังไล่จ้วงอยู่เพลินๆครับ
แล้วนี่ครับที่ฟันเอาแตกเลยครับจังหวะนี้ครับ มันใกล้กับบริเวณดวงตาครับ และจังหวะนี้ถีบเอากล้องกระเด็นเลยครับ
แหม ช่างภาพนี่เสียวแวบเลยครับ
And your winner by knockout, Red.
แล้วก็เป็นแรมโบ้เพชรปตอครับตอนนั้นนี่สดจัดครับเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สามครับ ส่งท้ายสุดสัปดาห์กันแบบมันๆเลยครับ